ข้อเท้าแพลงระหว่างวิ่งในรายการแข่งครับ ประเมินตัวเองคร่าวๆยังไงว่าไปต่อดีไหม สวัสดีครับ ผมดาวุฒจาก Harokat Betong คลินิกกายภาพบำบัดครับ หลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์วิ่งมาราธอนหรือวิ่งเทรลนะครับ แล้วเผอิญสะดุดอะไรสักอย่างทำให้ข้อเท้าแพลงระหว่างแข่ง เจ็บก็ยังเจ็บ แต่ก็เสียดายอีกนิดนึงจะถึงเส้นชัยแล้ว แบบนี้เราจะประเมินตัวเองคร่าวๆยังไงได้บ้างครับ ว่าเราเนี่ยควรที่จะวิ่งต่อไปให้จบ หรือว่าหยุดวิ่งดีกว่า เพื่อที่จะไม่ให้บาดเจ็บมากกว่านี้นะครับ วันนี้เราจะมาสอน screening สาม ข้อง่ายๆนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ข้อแรกนะครับ วิธีการตรวจง่ายๆนะครับ เราดูที่ข้อเท้าเราเนาะนั่งหรือว่าหรือว่าจับที่ข้อเท้าเรานะครับ แล้วก็เอามือของเราเนี่ยครับกดไปที่ เอ็น นะครับ มันจะมี เอ็น สองฝั่งนะครับ เอ็น ฝั่งข้างในแล้วก็ เอ็น ฝั่งข้างนอก ส่วนใหญ่จะชอบพลิกข้างนอกกันนะครับ ถ้าสมมติพลิกข้างในนะครับ เอ็น ข้างในก็คือฝั่งข้อเท้าข้างในเนาะ ถ้าพลิกข้างในเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำให้วิ่งต่อเพราะว่า เอ็น ข้างในถ้าสมมติว่ามันมีอาการบวมมีการอักเสบมากนะครับ มันก็จะ เอ็น ข้างในมันมีความมั่นคงมากเนาะ แล้วก็คนไม่ค่อยบาดเจ็บกันแล้วมันหนา ถ้ามันมีอาการเจ็บมีอาการบาดเจ็บเนี่ยแปลว่าอาการเราเนี่ยครับเริ่มมีการบิดที่มันมาก อาจจะเป็นอันตรายถ้าเราวิ่งต่อไปนะครับ แต่ถ้าสมมติไม่ค่อยเจ็บมากไม่เป็นอะไร ทีนี้ครับเอานิ้วไปจิ้มดูที่เอ็นข้างในและข้างนอกเนาะ ถ้าเอ็นข้างนอกนะครับข้างๆข้อเท้าเราข้างนอกเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามเส้น กดไล่ไปตั้งแต่ด้านหน้านะครับ เอ็นด้านหน้า เอ็นตรงกลางนะครับ แล้วก็เอ็นด้านหลังเนาะ ถ้ามีเจ็บก็โน้ตไว้นะครับสำหรับเอ็นข้างนอกเนาะ ถ้าเอ็นข้างในถ้าสมมุติกดแล้วเจ็บไม่มากนะครับ ก็ลองโน้ตไว้ก่อน แต่ถ้าเจ็บเยอะรู้สึกมีการบวมนะครับ ก็ แนะนำให้หยุดวิ่งก่อนนะครับ ยอมหยุดวิ่งก่อนดีกว่า แต่ว่าถ้าไม่เจ็บมากก็ไปต่อได้เลยนะครับ ไปข้อสองต่อเนาะ screening ข้อสอง บิดเท้าแล้วมีอาการปวดมากไหม มีอาการบวมมากหรือเปล่านะครับ คำว่าบิดคือจับข้อเท้านะครับ เดี๋ยวจะมีวิดีโอขึ้นเนาะ บิดข้อเท้านะครับ แบบที่บิดไปเลย บิดทั้งข้างใน บิด ออกออกด้านนอกนะครับ แล้วก็บิดเข้าข้างในนะครับ ดูว่ามีอาการเจ็บไหม ถ้าบิดออกนอก แล้วรู้สึกว่ามันบิดไปไม่สุด มันเจ็บมากนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้วิ่งต่อ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงสัญญาณการอักเสบนะครับ วิ่งต่ออาจจะฉีกเพิ่มได้นะครับ ถ้าบิดไม่สุดนะครับ บิดแล้วเจ็บมาก ถ้าบิดเข้าในเหมือนกันนะครับ ถ้าบิดไม่สุด บิดแล้วเจ็บมากเลยน้ำตาไหลเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้วิ่งต่อนะครับ ไป screening ข้อสามนะครับ เดินลงน้ำหนักเป็นยังไง ยืนลงน้ำหนักเป็นยังไง ให้เรายืนขึ้นนะครับ สองขาก่อน แล้วก็เอาขาข้างที่ล้มนะครับ ยืนขึ้นขาข้างเดียวก็คือเอาขาอีกข้างนึงที่ไม่ได้เจ็บเนี่ยครับ ยกขึ้นนะครับ แล้วยืนบนขาข้างที่เราสะดุดนะครับ ลองดูว่ายืนขาเดียวเจ็บไหม ลองกระโดดสองข้างดู ลองกระโดดขาข้างเดียวข้างที่เราเจ็บดูนะครับ หรือลองวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆดู ถ้าสมมุติว่ามีอาการเจ็บก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ให้วิ่งต่อ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ค่อยเจ็บกระโดดได้นะครับ นิดนึงไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ รู้สึกตึงๆก็อาจจะไปต่อได้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เวลาเราเราบาดเจ็บขณะที่เราแข่งขันเราออกกำลังกายครับ มันจะมีสารฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เป็นอ่าเป็นชื่อว่าเอนโดฟินนะครับ มันจะมีผลในเรื่องของการลดปวดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นเหตุผลที่ทำไมเวลาเราออกกำลังกาย เวลาเราอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหรือเราบาดเจ็บตอนออกกำลังกายเราไม่เจ็บ แต่จะไปเจ็บตอนที่เรา หลังออกกำลังกายนะครับ สักพักนึง หลังแข่งสักพักนึง หรือตอนตื่นนอนตอนเช้านะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราไม่ได้เจ็บนะครับมาก แล้วเราฝืนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็อาจจะเป็นฤทธิ์จากตัวฮอร์โมนตัวฮอร์โมนนี้นะครับให้เราเนี่ยสังเกตตัวเองถ้าสมมติมีกดแล้วก็มีบิดแล้วเจ็บผมว่าแนะนำถ้าเอา safe นะครับหยุดก่อนหรือถ้าสมมติไม่ได้เจ็บมากนะครับลองเอาหาทีมแพทย์นะครับแล้วก็ให้เขาพันตัวเทปล็อกเนาะแล้วก็พอที่จะวิ่งประคองไปจนจบเส้นชัยได้แต่ถ้าสมมุติว่ายังไงถ้าตามที่บอกครับ screening สามข้อเมื่อกี้ถ้าสมมุติว่าเจ็บมากหยุดดีกว่านะครับจะได้เตรียมร่างกายเราไปแข่งต่อในงานต่อไปนะครับทีนี้หลังวิ่งนะครับถ้าสมมุติว่าเราฝืนวิ่งจนจบนะครับแนะนำประคบเย็นนะครับหรือว่าแช่ถังน้ำแข็งไปเลยนะครับมันจะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบนะครับแล้วก็ชะลอในเรื่องของการอักเสบตัวนี้นะครับให้มันอักเสบน้อยลงนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าหลังแข่งไปแล้ว สามถึงเจ็ด วันยังมีอาการเจ็บยังมีอาการตึงรู้สึกว่าใช้ชีวิตยังลำบากเดินลำบากนะครับพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าพบนักกายภาพบำบัดใกล้บ้านได้นะครับก็ลองเอา screening สามข้อนี้ไปลองใช้กันดูนะครับสวัสดีครับ